เมื่อเขาสามารถล่องหนไปหาสาวคนไหนก็ได้ และทำทุกอย่างตามที่ใจต้องการ เพราะไม่มีใครรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใคร แล้วในท้ายที่สุดจะเป็นเช่นไร สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง มนุษย์ไร้เงา สำหรับท่านที่ชอบดูหนัง Netflix จะจ่ายแพงกว่าทำไม ดูกับเราจ่ายเพียงแค่ 129 บาทเท่านั้น มีทั้งหนังและซีรีส์ให้เลือกรับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ แถมยังมีหนังแนวออดออดจักกิ้งแกลดให้ได้รับชมกันอีกต่างหาก สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้ โดยสแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ หนังเปิดตัวที่เซบาสเตียนกำลังค้นคว้าวิธีคืนสภาพจากการล่องหน แล้วเขาก็ได้แอบมองสาวข้างบ้าน ถอดเสื้อผ้าออก โอ้โห หนังเรื่องนี้น่าดูจริงๆเลยครับ หลังแอบมองสาวเสร็จไอเดียก็บรรเจิด เซบาสเตียนค้นพบวิธีการคืนสภาพจากการล่องหนได้สำเร็จ เขารีบบอกข่าวดีนี้กับลินอดีตแฟนเก่าตอนกลางดึกทำให้เขาเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังนอนอยู่บนเตียงของเธอ แต่ลินก็ปิดบังไม่ยอมบอกความจริงว่าเขาคือใคร ในวันต่อมาเซบาสเตียนในฐานะหัวหน้าได้นำลิงกอริลลาที่กำลังล่องหนอยู่ มาทดลองด้วยการฉีดเซรุ่มสูตรใหม่ ซึ่งมันได้ผลเซลล์เริ่มตอบสนอง กอริลลาเริ่มคืนสู่สภาพเดิม แต่จู่ๆความดันของมันก็ตกลงอย่างรวดเร็ว จนลินต้องใช้เครื่องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตของมันเอาไว้ ไม่นานร่างกายของมันก็ค่อยๆคืนสภาพกลับตามเดิมโดยสมบูรณ์ ทุกคนดีใจมากและร่วมดื่มฉลองให้แก่ความสำเร็จครั้งใหญ่ ซึ่งในคืนนั้นเซบาสเตียนก็พยายามง้อขอคืนดี แต่ลินก็ปฏิเสธที่จะกลับไปคบกับเขา ต่อมาที่เพนทากอน เซบาสเตียนได้แถลงต่อคณะกรรมการทุกคนว่า เขายังไม่สามารถคืนสภาพเซลล์จากการล่องหนได้โดยสมบูรณ์ ทำให้ทั้งลินและแมทแปลกใจที่เขาปิดบังเรื่องผลงานวิจัย เซบาสเตียนบอกกับทั้งสองคนว่าถ้าคณะกรรมการรู้ว่าเราทำได้สำเร็จ โครงการทั้งหมดจะถูกยึดไปทันที เซบาสเตียนมีแผนจะทำเฟส 3 ต่อเองโดยลำพัง ซึ่งแมทก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องนี้ แต่ลินกลับตอบตกลงยอมร่วมด้วย เพราะเธอเชื่อมั่นในความชาญฉลาดของเขา จากนั้นเซบาสเตียนก็บอกกับทุกคนในทีมว่า คณะกรรมการอนุมัติให้สามารถทดลองในมนุษย์ได้ ทำให้ซาร่ารู้สึกแปลกใจมาก ลินจึงช่วยพูดเสริมจนทุกคนเชื่อ เซบาสเตียนตั้งใจจะทดลองล่องหนด้วยตนเองเป็นระยะเวลา 3 วัน แล้วค่อยคืนสภาพกลับตามเดิม เซบาสเตียนถอดเสื้อผ้าออกจนสาวๆถึงกับโอ้โหใหญ่จัง อดยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่ได้ ขณะที่ลินกำลังจะทำการฉีดเซรุ่ม เซบาสเตียนก็ขอเป็นคนฉีดเอง เพราะไม่ต้องการให้เธอต้องเดือดร้อนหากเกิดความผิดพลาด หลังฉีดได้ไม่นานเซรุ่มก็เริ่มทำงาน เซบาสเตียนเจ็บปวดอย่างมาก ร่างกายของเขาไม่ตอบสนอง และหัวใจก็กำลังจะหยุดเต้น โชคยังดีที่ทุกคนสามารถช่วยไว้ได้ แล้วในที่สุดร่างกายของเซบาสเตียนก็ค่อยๆหายไป เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็รีบเดินไปดูตัวเองที่กระจก จากนั้นก็ออกมาหยอกล้อแกล้งเพื่อนร่วมงาน แจ็คเลยต้องใช้แว่นตรวจจับความร้อนค้นหาตัวของเขา ลินบอกว่าในช่วงนี้พวกเราจะสลับกันเฝ้าเวรยามอยู่ที่นี่ เผื่อว่าเซบาสเตียนต้องการอะไร โดยภายในห้องนี้จะมีกล้องตรวจจับความร้อนอยู่ ซึ่งในคืนแรกคนที่เฝ้ายามก็คือซาร่า ในขณะที่เธอกำลังหลับอยู่ เซบาสเตียนก็แอบเข้ามาปลดกระดุมเสื้อของเธอ จนซาร่าถึงกับอุทานว่า โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก คนละเรื่องละมึง ซาร่าตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาโดยรู้ดีว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แล้วเธอก็ได้เห็นเซบาสเตียนขึ้นที่นอน จากนั้นเธอก็ตามลินและแมทธิวมาที่แลบพร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง แมทจึงคิดจะไปถามเรื่องนี้กับเซบาสเตียน แต่ถูกซาร่าห้ามเอาไว้ เพราะเธอก็ไม่มีหลักฐาน ทำให้เจนนิสเพื่อนร่วมงานอีกคนหวาดระแวง จนต้องคอยสวมแว่นเวลาเข้าห้องน้ำ เพื่อนร่วมงานทุกคนแอบเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องของเซบาสเตียน โดยที่ไม่รู้เลยว่าเขากำลังนั่งฟังอยู่ด้วย คืนนั้นขณะที่ลินกำลังทำงานอยู่ที่แลบ เซบาสเตียนก็ล่องหนเข้ามาหาเธอ แล้วชวนเธอทำกิจกรรมสนุกๆ โดยถามว่าไม่อยากรู้เหรอว่าการนอนกับมนุษย์ล่องหนจะรู้สึกยังไง แต่ลินก็ปฏิเสธ เพราะว่าที่ผ่านมาเซบาสเตียนไม่เคยมีเวลาให้เธอเลย และแล้วก็ถึงวันที่เขาต้องฉีดเซรุ่มเพื่อคืนสภาพกลับมาตามเดิม แต่ผลกลับไม่เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ เซบาสเตียนเกือบจะต้องตาย เขาไม่สามารถคืนสภาพได้ตามที่ควรจะเป็น เมื่อเซบาสเตียนฟื้นขึ้นมา ลินก็ถามว่าเราจะบอกคนอื่นว่ายังไง เขาก็บอกว่ายังไม่ต้องบอกเรื่องนี้กับใคร จากนั้นแมทและลินก็ช่วยกันทำยางซิลิโคนให้แก่เซบาสเตียน 10 วันผ่านไปเซบาสเตียนเริ่มทนไม่ไหวที่เขาไม่สามารถคืนสภาพกลับไปตามเดิม จึงโวยวายใส่แมท ลินเลยต้องเข้ามาปลอบใจเพื่อให้เขาใจเย็นลง กลางดึกคืนนั้นเซบาสเตียนเครียดจัด เขาตัดสินใจจะออกไปจากแลบ แม้ว่าคาร์เตอร์จะพยายามห้ามเอาไว้ แต่ก็เอาไม่อยู่ คาร์เตอร์จึงรีบโทรไปบอกลิน โดยระหว่างทางที่อยู่บนรถ เซบาสเตียนก็ได้แกล้งหลอกเด็กน้อยทั้งสองคน แล้วเมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เห็นสาวห้องตึกตรงข้ามถอดเสื้อผ้าอีกครั้ง เซบาสเตียนบอกกับตัวเองว่าแล้วใครจะรู้ว่าเขาเป็นคนทำ สาวเพื่อนบ้านเปิดประตูเพราะได้ยินเสียงคนกดออด แต่เธอก็ไม่พบใครสักคน เมื่อกลับเข้ามาภายในห้อง เธอก็รู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจ้องมองอยู่ แล้วเซบาสเตียนก็ได้ลงมือปลุกปล้ำเธอ ซึ่งฉากนี้ผมต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ เพราะหนังก็จัดเต็มมาเลย ทางด้านของลินที่ตามมาบ้านของเซบาสเตียน ก็พบแต่เพียงหน้ากากยางซิลิโคนถอดทิ้งเอาไว้ เธอเลยกลับมาที่แลบและบอกให้ทุกคนช่วยกันตามหาเซบาสเตียน แต่เขาก็กลับมาพอดี แล้วบอกว่าแค่ไปเอาของใช้ที่บ้านเท่านั้นเอง ลินสัมผัสได้ว่าเซบาสเตียนต้องไปทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีจึงห้ามไม่ให้เขาออกไปภายนอกอีก เซบาสเตียนเลยบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าโครงการจะทำอะไรก็ได้ เธอเลยขู่ว่าจะรายงานเรื่องทั้งหมดต่อคณะกรรมการทำให้เขาโมโห และรู้สึกว่าตัวเองเหมือนหนูทดลอง แล้วซาร่าก็เดาได้ว่าคณะกรรมการไม่รู้เรื่องการทดลองที่กำลังทำกันอยู่ ลินจึงขอให้เธอช่วยเก็บเป็นความลับ ทางด้านของคาร์เตอร์ที่เป็นคนเฮฮาบอกว่า ถ้าเขาสามารถล่องหนได้เหมือนเซบาสเตียนแล้วก็จะแอบย่องไปร้านขายชุดชั้นในของผู้หญิง มึงนี่มันก็หื่นเอาเรื่องนะเพื่อน กลางดึกคืนนั้นขณะที่ลินกำลังนอนหลับ ก็ถูกบุกเข้าจู่โจม แล้วเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะฝันว่าเซบาสเตียนล่องหนมาออดออดจักกิ้งแกลดเธอ ส่วนแมทก็พยายามคิดค้นวิธีที่จะคืนสภาพให้แก่เซบาสเตียน แต่ก็ไม่สำเร็จ เซบาสเตียนรู้สึกเครียดมากที่ถูกกักขัง เลยเกิดไอเดียบางอย่างด้วยการทำให้กล้องตรวจจับความร้อน เล่นภาพซ้ำๆตามที่อัดเอาไว้ จากนั้นเขาก็แอบไปหาลินที่ห้อง ทำให้รู้ความจริงว่าผู้ชายที่ลินกำลังคบอยู่ ก็คือแมทเพื่อนของเขานั่นเอง เซบาสเตียนจึงทำลายกระจกเพื่อไม่ให้ทั้งสองมีอะไรกัน ด้วยความสงสัยลินจึงรีบมาที่แลบเพื่อดูกล้องย้อนหลัง ก็พบว่าเขานอนอยู่ที่ห้องตลอดไม่ได้ไปไหน ในคืนถัดมาขณะที่ลินกำลังนั่งทำงานอยู่ แม้จะมองไม่เห็น แต่เธอก็สัมผัสได้ว่ากำลังมีใครบางคนอยู่ในห้อง ลินจึงรีบไปหาเซบาสเตียนที่แลบทำให้รู้ว่าเขาแอบออกไปภายนอก ลินจึงตัดสินใจจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้คณะกรรมการฟัง และบอกทุกคนว่าไม่ต้องกังวล เพราะเธอกับแมทจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดเอง จากนั้นทั้งสองคนก็มาเล่าความจริงให้ฮาวเวิร์ดฟัง เมื่อลินและแมทจากไป ฮาวเวิร์ดก็คิดจะโทรรายงานเรื่องนี้ต่อท่านนายพล แต่โทรศัพท์ก็ไม่สามารถโทรออกได้ แล้วเขาก็ถูกเซบาสเตียนบุกเข้าโจมตี จับกดน้ำจนถึงแก่ความตาย เช้าวันต่อมาลินเห็นว่าคณะกรรมการไม่มีความเคลื่อนไหว จึงโทรไปสอบถามความคืบหน้า ทำให้รู้ว่าฮาวเวิร์ดจมน้ำตายเมื่อคืนนี้ แล้วจู่ๆโทรศัพท์ก็ไม่สามารถใช้งานได้ แมทและลินจึงคิดจะขึ้นลิฟต์ไปโทรด้านบน แต่ก็ไม่อาจใช้ลิฟต์ได้ เนื่องจากตอนนี้รหัสการใช้งานของทุกคนถูกล็อกจนหมด เหลือเพียงแต่รหัสของเซบาสเตียนคนเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้งานลิฟต์ ทุกคนจึงรีบตรงไปหาเซบาสเตียน เจนิสที่เดินลังท้ายเพียงลำพังก็ถูกเซบาสเตียนฆ่าทิ้งเป็นคนแรก แล้วเซบาสเตียนก็ได้พูดออกลำโพงว่าเขาเป็นคนฆ่าฮาเวิร์ด คณะกรรมการจะไม่มีโอกาสได้รู้เรื่องนี้ ไม่นานพวกเขาก็ได้พบศพของเจนิส ทุกคนต่างหวาดกลัวว่าตัวเองจะเป็นเหยื่อรายต่อไป คาร์เตอร์และแมทเลือกที่จะออกตามล่าเซบาสเตียนมากกว่าจะนั่งรอเวลา แต่ก็เป็นคาร์เตอร์ที่พลาดท่าถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส แล้วในขณะที่แมทกำลังจะถูกฆ่า ลินก็ตามมาช่วยเขาเอาไว้ได้ทัน เมื่อซาร่าและแฟรงค์ตามมาก็พบว่าคาร์เตอร์บาดเจ็บหนักเสียเลือดมากกำลังจะตาย ซาร่าจึงรีบไปเอาเลือดที่ห้อง ซึ่งพอเธอรู้ว่าเซบาสเตียนตามเข้ามา เลยตัดสินใจเอาเลือดสาดไปจนทั่ว แม้ว่าจะพบตัวของเขา แต่เธอก็ไม่อาจสู้แรงของผู้ชาย ซาร่าโดนฆ่าตายไปอีกคน ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่3คนสุดท้ายที่เหลือรอด พวกเขาตามมาจนพบศพของซาร่าในห้องเย็น แล้วขณะที่ทุกคนกำลังเผลอ เซบาสเตียนก็ลงมือฆ่าแฟรงค์ตามด้วยแทงแมทธิวจนบาดเจ็บหนักไปอีกคน แล้วเขาก็ล็อกประตูห้อง อุณหภูมิของห้องลดลงเรื่อยๆ ทั้งสองคนกำลังจะแข็งตาย แต่ด้วยความฉลาดลินก็พบวิธีที่จะเปิดล็อกห้องจนได้ แล้วเธอก็ลากแมทออกมานอกห้องเย็น ในเวลาเดียวกันนั้นเซบาสเตียนก็ได้ผสมสารเคมีเพื่อทำระเบิด และตั้งเวลาระเบิดที่นี่ทิ้งซะ ขณะที่เซบาสเตียนกำลังจะขึ้นลิฟต์หนี ลินก็ตามมา ย่างเนยซะเลย ทำให้เซบาสเตียนต้องรีบถอดเสื้อผ้าล่องหนหนีไป เธอเลยใช้ไฟทำให้สปริงเกอร์น้ำทำงานทั่วแลบ แต่ก็เปล่าประโยชน์ เธอไม่อาจสู้เซบาสเตียนได้ ขณะที่ลินกำลังจะถูกฆ่าตาย แมทก็ตามมาช่วยเธอเอาไว้ได้ แล้วทั้งคู่ก็พบว่าแลบกำลังจะระเบิด จึงรีบปีนขึ้นด้านบนผ่านบันไดทางช่องลิฟต์ รอดตายมาได้แบบหวุดหวิด แต่ตัวร้ายมักจะตายยากเสมอ เซบาสเตียนตามมาลากตัวของลินลงไปที่ลิฟต์ เธอเลยใช้เสน่ห์มารยาหญิง จนเขาพลาดท่าตกลงไปตาย แล้วหนังก็จบลงที่ทั้งสองคนหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย โดยส่วนตัวเมื่อดูจบหนังเรื่องนี้อาจจะเก่าไปสักหน่อย แต่ผมว่าเนื้อหาก็ทำออกมาได้สนุก แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ และถ้าหากว่าคุณสามารถล่องหนไปไหนมาไหนทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีใครมองเห็น คุณจะทำอะไร แต่อย่าถามกลับนะครับว่าผมอยากจะทำอะไร สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามทั้ง YouTube และแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ